ย้ำเราย้ำอีกนะ
อืม
ย้ำไม่ถุงเงินนะ
เออ
อย่าลืมนะอย่าลืมให้พ่อไหวไปเอาที่อยู่มานะลูกนะ
เออ
ไม่แน่นะ ที่อยู่ที่นู่นนะ
เออ
ไม่แน่นะก็ให้ไปเอาที่อยู่นะพ่อไหวนะ อะไรนะ091ใช่ไหม
อะไรเหรอพ่อไม่รู้
ที่ว่าถุงเงิน ที่ว่าถุงเงินบอกไม่ยางไฟบอกพ่อไหวน่ะ
เออ
มัน091ใช่ไหมพ่อไหว
ไม่รู้ เลขมาจากไหนลูก
ก็ใช่สิ ก็เลขถุงเงินบอกพ่อไหวไงตกเตียงไง
เลข เออ ตกเตียงก็ตกต้นมะม่วง
ก็อย่างนั้นสิ ใช่ถุงเงินจะบอกตัวนี้แต่ว่าถูกพ่อไหว
นะ
มันจะมาตัวนี้มันมาได้บ้านเลขที่ของพ่อไหวเหมือนเดิมนั่นแหละ
อืม
เลขที่พ่อไหวเหมือนเดิม
มันมาบ้านเลขที่
เขียนไว้เลย ใช่เลขที่พ่อไหว
เออ
209บ้านเลขที่พ่อไหวน่ะ
โอ้เลขห้อง
ถุงเงินฝันนะ
เลขห้อง
เลขห้องน่ะใช่
เออ
เลขห้องห้องพ่อไหวยังไม่ออกนะถุงเงินบอกยังไม่ออกนะ
เออ นะ
ครับยังไม่ออกนะ
เออ
ต้องเขียนไว้นะพ่อ แล้วก็มี28ก็มี209
นะ เออ
นะเพราะว่า ถุงเงินบอกแต่นู่นยังไม่ออกต้องมันมางวดหลังไม่รู้
เออ
209
เออ
ครับ แล้วก็82นะ
เออ
ครับที่ว่า285น่ะมันออกลาไปแล้วพ่อก็ต้องเขียนไว้ด้วย
เออเอามันออกไปแล้วไม่ต้องมาพูดดิลูกเอาตัวที่มันยังไม่ออกดิ
มัน เอ้า มันจะออกหัวใหญ่ก็ไม่รู้ก็ต้องเขียนไว้แต่ว่าถุงเงินบอกแล้วไม่ได้เขียนลง
เออ เออ
ถุงเงินให้แค่นี้
เออ
นะ209
เอาเหรอ
ครับ209
อืม
แล้วก็067
เออ อืม ที่ต้นที่ถุงเงินตกต้นมะม่วงนะ
ที่ต้นมะม่วงอ่ะ
เออ
ก็ใช่นะสิตกต้นมะม่วง
อืมตกต้นมะม่วงที่นาไม่เฮียงอ่ะ
ก็นั่นแหละ
อ๋อ อ๋อตัวที่
ก็ 289
โอ้
ตกต้นมะม่วง ก็ 067
อืม 06
067นะต้นมะม่วง
เออ เออ
ก็067นะต้นมะม่วง
เออ
ครับ แล้วพ่อจะว่าอะไรอีกอ่ะ
ก็ไหนบอกว่าถุงเงินว่าเลขห้องพ่อ
ก็ห้องพ่อด้วยนะบอกเงินฝันนะที่งวดที่นั้นยังไม่ออก
เออ
เขียนไปเลย
อืม
ถุงเงินบอกพ่อแล้วนะ
เออ
มีแค่นั้นแหละ
อืม
เลขเสด็จพ่อยังไม่ได้ ก็ไปบ้านพี่ทิพย์ภูมิเขาให้มา
เออ
ก็28285
นะ
285เลขภูมิที่นู่น
อันนี้ ภูมิที่
ที่บ้านจูภูผาม่าน
โอ้ภูมิที่บ้านภูผาม่าน
ครับก็ให้มา
ให้เสด็จพ่อมา
ครับให้เสด็จพ่อกับถุงเงินนี่แหละมา
เอาแล้ว
ส่งเสด็จพ่อลงไปแล้ว
เออแล้วเสด็จพ่อไปสู้กับภูมิเขาชนะภูมิเขาบ่ลูก
ใช่แล้วก็ เขามาทำน้ำมนต์ให้แม่เฮียงแล้วก็มีด้ายสายสิญจน์ให้แม่เฮียงด้วย
เออ เอาชนะเขาแล้วเขาเลยให้เลขมาบ่
ครับ รีบมา ต้องผู้ใหญ่อย่าลืมนะ
อืม อืม
รีบส่งที่อยู่มาให้แม่เฮียงเลยนะ
อืม
แม่เฮียงเขาจะส่งไปวันที่26 แม่เฮียงเขาจะไม่อยู่ใช่
เออ อืม
แม่เฮียงเขาจะไป ปากช่อง เขาไม่ว่าง
อ๋อ
พ่อไหวต้องส่งมาก่อนเขาจะให้คนส่งให้เขาจะไว้ให้ทหารไปส่ง
เออ เออ เออ
แล้วพ่อเขาบอกว่า เดี๋ยวพ่อทำเองไม่ให้อะไรใกล้หรอกลูก
เออ
ไปให้พี่เรา
เออ
นะให้พี่ชิปให้หานะลูกนะ ยังไงก็เป็นพี่ของเรา
อืม
เสด็จพ่อบอก เขาย้ำเราย้ำอีกนะ
อืม อืม
ย้ำไม่ถุงเงินนะ
เออ
อย่าลืมนะอย่าลืมให้พ่อไหวไปเอาที่อยู่มานะลูกนะ
เออ
ไม่แน่นะ ที่อยู่ที่นู่นนะ
เออ
ไม่แน่นะเขาให้ไปเอาที่อยู่นะพ่อไหวนะ
อืมโอ้เขาให้ไปที่อยู่
ใช่ให้ที่อยู่มาให้ไม่เฮียงนะพ่อไหวต้องไปเอาให้ได้นะ
อืม เออ เออ
อย่าลืมนะ
เออ
เงินตรงเงินบอกแล้วนะ
เออ
ไปเอามาให้ได้นะเงินบอกแล้วบอกอีกพ่อไม่เอาตามแล้วเถอะ
อืม เออ
ไปเอามาให้ไม่เฮียงเลยไลน์ให้ไม่เฮียงมาเลย
เออ
ไม่เฮียงจะได้ ไปส่งรู้ไหม
อืมเออ อืมแล้วถุงเงินก็ย้ำตัวเลขของถุงเงินเหมือนเดิม
ครับ
อืมเพราะว่าวันฮะ
ก็ 067ที่ตกต้นมะม่วงที่นาไม่เฮียง
เออ
067ใช่ไหม
เออ
แล้วก็ก่อนนั้นที่ก่อนมันจะหวยออก ที่ผ่านมาที่ส่งเงินบอกแล้วยังไม่ออกใช่ไหม
เออ
ก็ซื้อตาม
เออ
ก็209 นะ
เออ เออ
209ที่ตามนะ
เออ
ครับแล้วก็ให้พ่อไหวนะไปเอาที่ไม่ได้ที่ภูผาม่านกับพี่ทิพย์มาให้ไม่เฮียง
อืม
ด่วนด้วย
มันมีอยู่แล้วเลขที่ภูผาม่านนะ
ก็นั่นแหละให้ไปเอามาเลย
จะส่งไปไหน
รีบเลยนะ
ส่งไปเพชรบุรีหรือส่งไปภูผาม่านนะลูก
ก็เพชรบุรีไงพี่ทิพย์ก็อยู่นู่นไง
เออ
ก็ส่งไปนู่นไง จะไปเอาที่นู่นทำไมพี่ทิพย์เขาอยู่นี่
เออ เออ
เขาอยู่เพชรบุรีจะไปส่งอะไรภูผาม่านเขาไม่ได้อยู่นู่น
เออ
เราเขามาแล้วก็ต้องไปเอาภูผาม่าน
อืม
ได้ยังไงก็ต้องไปเพชรบุรีสิพอไหวนี่ถามแปลกๆคน
เออ เออ เออ
ถามอะไรล่ำไร
เออ
ก็บอกให้ไปเอาไปเอา
อืม อืมเอาตัวที่
นี่เฮียงเขารออยู่
ตัวที่ย้ำนี่คือของถุงเงินย้ำแล้วเนาะ
ครับ
ย้ำให้กับ FC แล้ว
ครับ
มีเลข
ของทองเงินน่ะ
เออ
ของทองเงินตกต้นมะม่วงนะ FC ถ้า FC จะซื้อก็ซื้อนะ
อืม เออ
เงินย้ำให้ตัวนี้ของทองเงิน
อืม
069ไม่ใช่ไม่ใช่067นะพูดผิดนะ067แล้วก็
อืม อืม
เลขห้องพ่อไหว
อืม
งวดที่แล้วมันยังไม่ออก
อืม เออ
209
เออ
นะ
เออ
ข้าไม่เฮียงให้พ่อไหวไปเอาบ้านเลขที่ ที่เพชรบุรีให้พี่ทิพย์อ่ะ
เออ เออ
อยากซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็ไม่เป็นไร
เออ
แต่ว่าไม่เฮียงก็ให้พ่อไหวไปเอาบ้านเลขที่มาก็จะส่งของไปให้พี่ทิพย์
อืม อืม
โอเคไหม
เออเอาในถุงเอ้ยไม่เฮียงก็โทรหาไอ้พี่ทิพย์อยู่ไม่ใช่เลยลูกทำไมไม่เฮียงถามเอา
โทรหาก็ไม่ให้ต้องให้พ่อไหวพูด
นะ
ครับต้องให้พ่อไหวพูดขอเลยพ่อไหวก็เขียนแล้วก็ไลน์มาให้แม่เฮียง
เออ เออ
แม่เฮียงก็จะได้ส่งไป
เออ
วันที่26 27เขาก็ส่งไปแล้ว
เออ
ต้องให้พี่ทิพย์บอกไม่เย็นเลย
เออ
ให้ทำอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นไม่ต้องผูกเงินนะผูกเงินไม่ได้
อืม
เขาจะบอกว่าแลกกันไม่ได้ต้องเอาอันนี้ของเรา
อืม
โอเคไหมห้ามผูกเงิน
อืม อืมโอ้ห้ามเอาเงินผูกแขน
ครับ ครับห้ามเลยนะ
อืม เออเอาแต่
เสด็จพ่อห้ามเด็ดขาดเลยนะไม่ให้เงินผูกแขนนะ
เออเอาแต่ได้ผูกเฉยๆอืม
ครับอาบน้ำก่อนอาบน้ำมนต์เสร็จราดหัวเลย
อืม เออ
ราดเสื้อผ้านะ
เออ
พ่อไหวต้องบอกแม่เย็นเสื้อผ้าพี่ทิพย์ใส่ไม่เอาทิ้งไปเลย
เออชุดที่ใส่อาบน้ำให้ทิ้งไปเลย
ทิ้งให้หมดให้หมดเลย ครับแล้วก็ชุดใหม่ใส่ให้พี่ทิพย์เลยแล้วก็ผูกแขนนะ
เออ เออ
อย่างนั้นพี่ทิพย์ถึง จะหาย
อืม อืม
อย่างนั้นไม่หายนะ
อืม
ถ้าเหมือนเสด็จพ่อพูดนะเดี๋ยวไม่เฮียงจะพูดทีหนึ่ง
เออ เออ
พ่อไหวต้อง พูดตามไม่เฮียงนะ
อืม
พ่อจะไปขัดไม่เฮียงนะ
เอาถุงเงินเอาถุงเงินเอานี่ย้ำเลขถุงเงินลูก อ่า
ครับ
อ่า
ก็ย้ำแล้วนี่
เอาอีกลูกอีกรอบหนึ่ง
ก็บอกว่า069 067
เออ
ก็067ไง
เออ
แล้วก็บ้านเลขที่พ่อไหวน่ะ
เออ
209
เออ
เขาอยากซื้อก็ไปขอบ้านเลขที่พี่ทิพย์
เออ
ที่เพชรบุรี
อืม
อยากซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็เป็นไร
เออ
อันนั้นส่วนตัวของพ่อไหวกับแม่เฮียง
เออ อืม
รู้ไหม
เออ
ไม่ต้องมารู้
เออ
อันนี้ส่วนตัวของพ่อไหวกับแม่เฮียง
เหรอเป็นส่วนตัวเหรอ
ครับ ครับ
ไม่ให้ FC รู้เหรอ
ก็ค่อยเอาก็ได้นี่นะให้แม่เฮียงได้มาก่อน
เออ
ให้แม่เฮียงจะบอกทีนึง
เออ
ยังบอกไม่ได้ ต้องให้แม่เฮียงก่อนถึงมือแม่เฮียงแม่เฮียงถึงจะบอกให้
อ๋อ เออ เออ
โอเคนะ
คือ เลขของถุงเงินก็มี067
ครับ
แล้วก็209
ครับ
ตัดเล่นสองตัวก็มี06 07มี67 09
ครับ
มี69ทำไมหลุดปากพูดบ่อยจังลูก
ไม่รู้อ่ะ
อืม
ก็ปู่เขาได้งัวสองตัวนะพ่ออย่าลืมสองตัว
ก็ได้ตัวไหนลูก
งัวสองตัว
เออ
งัวสองตัว
อืม อืม
ใครโทรนักหนา
ไม่รู้ลูก ปู่เขาให้มาสองตัว
ครับก็ปู่ให้งัวนี่ยังก็ซื้องัวให้พ่อสองให้ปู่สองตัว
อ๋อ
อย่าลืมนะ
นึกว่าอะไรอันนั้นปู่ซื้อวัวให้ ไม่เหียงมาเลี้ยงสองตัว
ครับกลัวพ่อลืม
อืม
ครับ
ครับ FC ครับน้องถุงเงินย้ำให้แล้วนะครับ FC ครับผม067กับ209ตัด2ตัวมันมีเยอะหน่อยครับ FC ครับผมมี2629มี0607แล้วก็มี67และมี09มี69ด้วยหลุดปากออกมาครับ069หลุดปากพูดบ่อยพอไหวก็เลยลงให้
ไม่รู้นะ
นะครับเนาะ ย้ำโค้งสุดท้ายบ่ลูก
ครับ
ฟันธงไหมลูก
ยังเผื่อได้ตัวอื่นมา
อ้าว บ่ได้ตัวอื่น
ถ้าไม่ได้ตัวอื่นก็จะย้ำให้วันสุดท้ายน่ะ วันสุดท้ายคงไม่ว่างนะไม่เฮียง
มันออกตัวนี้จริงไหมลูก
วันสุดท้ายไม่เฮียงเขาไป
อืม
กับน้องอยู่สุพรรณเขาว่างเขาก็จะบอกนะ
อืม อืม
เขาว่างเขาจะว่างออกกลางคืน
อืม
เพราะว่าเขาไปสุพรรณ
แล้วไอ้ตัวนี้ออกจริงไหมลูกเนี่ย
ครับ จริงของเงินนะ
ของเงินออกจริงๆนะ
ครับ
อืม
บอกเลยนะพ่อไหว
เออ
อย่าลืมนะไม่ที่พิทิพย์อ่ะเพชรบุรี
เออ เออเออเออ เดี๋ยวพ่อไปถามเอาเลขที่ให้พี่ทิพย์กลับบ้านก่อนนะ
เอาที่อยู่นะจะได้ส่งไปให้
เออเออเออเอา
ครับรีบด่วนนะพ่อเดี๋ยวพ่อย้ำแล้วย้ำอีกนะ
เออ เออเอา FC ครับผม
ครับแค่นี้ก่อนนะพ่อนะ
โอเคจ้ะเอา
ถ้าพ่อโทรได้ก็ไลน์มาให้แม่เฮียงเลยนะ
เออลูกเอาโอเคโอเคลูกเอา
ที่น่ะ ครับ ครับ พี่เราหาย
ครับ เอา FC ครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะเลขน้องถุงเงินหลุดปากว่า069 069มา2เทีย3เทีย แต่ก่อนก็เคยบ่เคยลงลูกหลุดปากเคยเลขหลุดปากเคยออกอยู่บ่อยๆครับ FC ครับผมก็เลยมี69นำ069 067นะครับแต่ว่าพอไว้บ่เขียนลงหลายเนาะครับว่ามันสิเต็มหน้ากระดาษครับพี่ครับผม แต่ซ้ำนี่ก็ตัดออก2ตัวก็เต็มหน้ากระดาษแล้วครับ จักสิซื้อตัวใดจักสิเลือกตัวใดมันก็คือกันเบิดมันตัดอยู่ในหันเนาะครับเนาะ FC ครับผม อ้าวส่งมันลำด้วยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้พบกันในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ